สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดู วิธีการดูเหรียญจำปีรุ่นแรกนะครับ ของอาจารย์อิฐนะเหรียญจำปีรุ่นแรกท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกนะครับของอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีซึ่งได้รับความนิยมมากนะครับและเดี๋ยวเรามาดูโดยเฉพาะนะเหรียญที่มีลักษณะการจานละเอียดลักษณะแบบนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการดูและ ลายมือของหลวงพ่อกันนะครับว่ามีลักษณะแบบไหนอย่างไร ไปติดตามกันได้เลยครับ เดี๋ยวมาเริ่มดูทีละเหรียญกันเลยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับถ้าดูแล้วมีประโยชน์เนี่ยก็ฝากเพื่อนๆแชร์ไปด้วยจะได้เป็นวิทยาทานให้กับนักสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับจะได้ทราบว่าวิธีการดูเป็นลักษณะแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน ทีละเหรียญเลยนะครับมาเริ่มดูเลยนะครับเดี๋ยวจะส่องให้ ดูละเอียดอย่างละทีละเหรียญกันแล้วกัน จริงๆแล้วสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะออกแบบได้ค่อนข้างสวยงามนะครับเห็นไหม ความคมชัดนะที่เกิดจากการปั๊มเหรียญรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับโรงงานเนี่ยมีความทันสมัยและทำให้ลักษณะการปั๊มของเขาเนี่ยมีความคมชัด นะครับเพื่อนลองดูใบหน้าของหลวงพ่อนะขององค์ท้าวเวสเนี่ยดูดิความคมชัดของเขานะครับ จากการปั๊มกระแทกนะมีความคมชัดร่องฟันต่างๆเม็ดตาต่างๆนะครับมีความคมชัดมากลายนะครับ เสื้อ นะครับมีความคมชัดนะกระบองลายมีความคมชัด นะครับส่องดูให้มีความคมชัดลักษณะแบบนี้เลย นะครับเนี่ยตัวหนังสือคำว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ย นะมีความคมชัดมากนะครับลองดูเห็นไหม ปั๊มเนี่ยดูให้มีความคมชัดลักษณะแบบนี้ นะครับและพระที่มีโค้ดเนี่ยจุดสังเกตในโค้ดได้เลยนะครับสำหรับโค้ดเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆตัว F ด้านบนนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นเลข7อาราบิกด้านล่าง ภายในปลายเลข7เนี่ยจะมีลักษณะตำหนิในโค้ดอยู่เป็นลักษณะคล้ายๆกับ แตกๆบริเวณเลข7ด้านล่างนะจะเป็นตำหนิในโค้ดบริเวณนี้นะครับผมจะชี้ลูกศรให้ดูเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยให้เพื่อนๆดูจำเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นทุกเหรียญ นะสำหรับลักษณะของโค้ดเขานะ เดี๋ยวจะให้ดูอีก2เหรียญก็เป็นตำหนิในโค้ดเหมือนกันนะครับบริเวณเลข7ให้เพื่อนดูได้เลยบริเวณเลข7ด้านล่างเนี่ยเลข7จะเป็นตำหนิในโค้ดเห็นไหมในร่องลักษณะแบบนี้ เกิดขึ้นทุกอันนะครับ เป็นตำหนิในโค้ดให้เพื่อนจดจำเอาไว้ได้เลยนะด้านล่างเลข7จะเป็นร่องๆแตกคล้ายๆกับตำหนิในโค้ดนะครับนี่ ส่องลงมาให้ดูหากเหรียญเลี่ยมอยู่ก็ จะได้ดูตำหนิในโค้ดเนี่ยสามารถจบจ่ายเงินได้เลยนะสำหรับในโค้ดพวกนี้นะครับ ของเก๊เท่าที่ดูยังไม่มีนะลักษณะตำหนิเลข7ลักษณะแบบนี้นะในโค้ดนะ เกิดจากตำหนิในโค้ดนะครับ และดูให้มีความคมชัดคำว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเห็นไหม คมชัดมาก นะครับบริเวณปลายตัวทอทหารเนี่ยจะมีเส้นแตกออกมาหน่อยหนึ่งก็ถือว่าเป็นตำหนิ ที่ใช้ดูได้เนี่ยต้องคมๆนะครับดูให้คมๆบริเวณเนี่ยท้าวเวสนะครับจะมีเส้นแตก อยู่ตรงทอทหารมีทุกองค์ ต้องเป็นทุกองค์นะเป็นตำหนิ ในแม่พิมพ์ด้านหน้าเห็นไหมเนี่ยเส้นตรงเนี้ยนะครับดูให้คมๆ นะครับก็เป็นจุดดูได้จุดหนึ่งนะ แต่ออกแบบได้สวยงามนะครับดูดิ มีความสวยงามมาก ลายมือของหลวงพ่อก็เป็นอีกหนึ่งก็เรียกเอกลักษณ์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ สำหรับลายมือหลวงพ่อ นะครับเดี๋ยวจะส่องให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่งก็แล้วกันไม่รู้กล้องมันจะโฟกัสได้ไหม เนี่ยหัวใจท้าวเวสพวกนี้นะครับเวลาที่ท่านจารเนี่ย กล้องเป็น Full HD แล้วมันจะส่องลำบากมาก หัวใจท้าวเวสนะครับอยู่บริเวณด้านขวาเนี่ยนะครับจะเหมือนกันทุกองค์ เดี๋ยวดูใบหน้าเดี๋ยวโหโคตรคมชัดเลยสำหรับของแท้ๆนะครับ ลายมือเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้กันแล้วกันสำหรับลายมือ นะครับเดี๋ยวเราไปดูตำหนิลักษณะแม่พิมพ์ของด้านหลัง นะครับเวลาที่เราดูเหรียญต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกนะครับลักษณะรูปทรงของหูเหรียญก็มีความสำคัญ เนี่ยพวกรูปทรงของหูเหรียญมีความสำคัญ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะส่วนเว้าส่วนโค้งให้จดจำเอาไว้เลยนะครับหากผ่านตัวตัดตัวเดียวกันเนี่ย ลักษณะ หูเหรียญจะต้องมีความเหมือนกัน รูปทรงหูเหรียญจะต้องเหมือนกันและลักษณะของรูเจาะนะ มีความสำคัญนะครับขนาดรูเจาะก็มีความสำคัญ และความคมชัดของอักขระเลขยันต์ดูดิคำว่าวัดจุฬามณีเนี่ยเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ต้องคมชัดลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ตำหนินะครับตรงนี้ก็มีความสำคัญเส้นแตก บริเวณตัว พุทธเนี่ยตัวพุทธนโมพุทธายะใหญ่เนี่ยนะครับจะมีเส้นแตกไปปลายแหลมๆแบบนี้ดูให้ดีเป็นตำหนิที่เกิดขึ้น ใน พิมพ์นะครับในแม่พิมพ์นะ ฉะนั้นตรงจุดนี้ก็ ใช้พิจารณาได้จุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ จุดสำคัญนะครับ สำหรับ การดูเหรียญนี้เลยนะถือว่าเป็นจุดจ่ายเงินได้เลยคือลักษณะของ ตัวตัดบริเวณนี้นะครับจะมี คลีบลักษณะแบบนี้อยู่แทบจะทุกเหรียญ นะ ติ่งลักษณะแบบนี้อยู่แทบจะทุกเหรียญมีทุกเหรียญอ่ะเป็นจุดที่เกิดจากตัวตัดนะครับ จะต้องมีทุกเหรียญนี่คือจุดจ่ายเงินเลยนะสำหรับในเหรียญท้าวเวสสุวรรณ นะครับนี่จุดอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวจะให้ดูมีทุกเหรียญนะครับ3เหรียญที่ผมมีเนี่ยมีทุกเหรียญ นี่คือจุดจ่ายเงินเลยนะจุดสำคัญเลยนะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเห็นไหมติ่งลักษณะแบบนี้นะที่ผมวงกลมไปนะ เพื่อสังเกตนะครับติ่งตัวนี้นะต้องมีทุกอัน ต้องมีทุกเหรียญนะครับ3เหรียญที่ผมมีเนี่ยมีทุกอัน3เหรียญที่ผมมีเนี่ยมีทุกอันเนี่ยติ่งลักษณะแบบนี้ เห็นไหม ที่ผมวงกลมไว้เนี่ยนะเดี๋ยวจะให้เทียบให้ดูทั้ง3เหรียญ นะครับเทียบให้ดูทั้ง3เหรียญนี่จะมีทุกอันเลย นี่ จะเทียบให้เพื่อนๆดูว่าติ่งตรงนั้นสำคัญนะ เป็นจุดสำคัญที่ใช้ดูได้นะครับจุดสำคัญที่ใช้ดูได้ คีบติ่งลักษณะแบบนี้ เนี่ย ให้ดูเลยทั้ง3เหรียญนี่มีทุกอัน เนี่ยเห็นไหมเนี่ยติ่งตรงเนี้ยที่ผมวงกลมไว้นะ ติ่งตรงนี้นะครับ1 2 3เหรียญมีทุกอัน มีทุกอัน ใช้เป็นจุดดูได้จุดพิจารณาจุดจ่ายเงินได้เลยนะครับตำหนิพวกนี้เนี่ยเกิดจาก ตัวตัดนะ เกิดจากตัวตัดพวกนี้นะครับเกิดจากตัวตัดแล้วก็ดูลักษณะของตัวตัดเขาจะต้องเหมือนกัน ผ่านตัวตัดตัวเดียวกันจะเหมือนกัน นี่เห็นไหม ใช้ดูได้เลยนะครับ สำหรับติ่งบริเวณที่ผมบอก3จุด ติ่งบริเวณที่ผมบอก3จุด เนี่ยติ่งบริเวณนี้นะครับเนี่ย1จึ๊กจึ๊ก จึ๊ก3จุดนี้ นะครับจดจำเพียงเท่านี้นะ ก็สามารถซื้อเหรียญท้าวเวสสุวรรณ เนื้อทองแดงได้แล้วนะครับส่วนลายมือเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตรูปภาพให้ดูด้านหลังหลังจากจบคลิปนี้ไป เดี๋ยวจะดูลักษณะเปรียบเทียบลายมือของ อาจารย์ให้ดูนะครับหลังจากคลิปนี้นะ ท้ายคลิปจะมีนะครับโอเค หากมีประโยชน์นะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ไปด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะสำหรับท้าวเวสสุวรรณนะครับ จำปีรุ่นแรกเนื้อทองแดงนะครับจานละเอียดนะครับของอาจารย์อิฐวัดจุฬามณี ขอบคุณครับ